สวัสดีครับผมกบนาครับ ตัวเลขที่ว่าผมจะเล่านะครับ ผมเคยเล่าความฝันของพ่อยันต์มาหลายงวดแล้วครับ แต่ว่าผมบ่ได้เล่าเนาะเพราะว่าพ่อแกไม่ได้ทักมาเล่าความฝันให้ฟัง ล่าสุดครับเมื่อกี้ครับพ่อยันต์แกบอกว่าแกถูกเลข 907 3 ตัวโต๊ด แกบอกว่าแกก็ฝันทั่วๆไปนี่แหละ แต่บังเอิญว่ามันก็ตรงกับเลขที่แกตี งวดนี้ครับ พ่อยันต์แกบอกว่าไม่ต้องไปตีเลขนะครับ ไม่ต้องไปจับเลขไหนเลย เพราะว่าแกฝันเห็นตัวเลขเลย แกฝันเห็นรถชนกันครับ2คัน แต่ทะเบียนเดียวกันทั้ง2คันเลยครับ มันแปลกวะ มันอาจจะบอกเลขก็ได้ครับ รถ2คันขับมันชนกัน แต่ป้ายทะเบียนรถน่ะมันเหมือนกันทั้ง2คันเลย อันนี้คือความฝันของพ่อยันต์ เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมบอกว่าไม่ต้องไปแปลเลข ไม่ต้องไปตีเลขครับ เพราะว่าแกฝันเห็นเลขเลย ถ้าหากว่าเป็นทะเบียนรถคันอื่นเนี่ย หลายๆเลขเนี่ยแกจะจำไม่ได้เลย แต่นี่คือมันเป็นเลขเดียวกันครับ รถมันชนกัน แกฝันได้ไม่กี่วันนี้ครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ยอยู่บริเวณแถววัด พ่อยันนี่ส่วนใหญ่คือเวลาฝันนี่คือแกจะฝันเกี่ยวกับเจ้าอาวาสบ้าง เห็นผีเด็กบ้าง คนตายบ้าง อยู่ในบ้านบ้าง แต่ส่วนใหญ่คือพ่อยันจะทำงานอยู่เกี่ยวกับในวัดมากกว่า แกก็ฝันอยู่ในวัดครับว่า มีรถ2คันครับ ขนของเต็มรถเลย ซึ่งรถ2คันนั้นครับ 1รถขนพระเป็นพระพุทธรูป 2รถขนข้าวเปลือก เขาเอาเขามาตากครับอยู่ในวัด แล้วก็กำลังจะจอดรถ และมีอีกรถคันหนึ่งครับ คือเขาเอาพระเพื่อที่จะเอาพระพุทธรูปเนี่ยคือมาไว้ที่วัด ต่างคนครับ ต่างแบบขับรถมาครับ คืออ้อมโบสถ์เนาะ ปกติคือเฮาต้องอ้อมไปทางเดียวกัน แต่อันนี้คือไม่ใช่ พอยันแล้วก็ยื่นเบิ่งอยู่ครับว่ารถ2คันนี่คือมันหันหน้าเข้ากันครับ หันหน้าเข้ากันเลย พอยันคิดว่าในใจ2คันนี่มันตาบอดบ่ มันคือแนมบ่เห็น จริงๆแล้วคือรถมันหันหน้าเข้ากันครับ มันก็ขี่มาปกติครับ ขี่มาปกติเลย ถ้าความเร็วได้นะ แล้วก็บอกว่าความเร็วเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 50-60 ได้แหละ แค่วืดเลย แต่2คันนี่มันตาบอดบ่ มันคือบ่เห็นรถว่าซั่น ซึ่งมันก็เป็นทางตั้งสี่ครับฟังสี่ครับ มันก็คันหนึ่งขนพระพุทธรูป อีกคันหนึ่งขนเขาครับ เต็มรถเลย มันก็ขับมาครับ มันก็ชนกันเลย ปังเลย เต็มๆเลยครับ พอยันครับ ก็กำลังคืดบ่ขาดคำเลย รถชนกันปังเลย แต่คนไม่เป็นไรครับแต่รถเนี่ยบุ่ม หนาชนกันครับหนาชนกันบุ่ม เลขหน้าบ้องคนนี้นะครับ หนาชนกัน แล้วแกก็ ย่างเข้าไปเบิ่งครับ แกก็เดินดูอยู่ไกลๆบัดพอชนกันแล้วแล้วก็แล่นได้เบิ่งครับไปเบิ่งว่าคนเป็นหยังบ่ คือหน้ารถบุบ ทั้ง2คันแต่คนขับไม่เป็นไร แล้วก็พระพุทธรูปก็ไม่เป็นไร ข้าวเปลือกเต็มรถก็ไม่เป็นไรครับเพียงแค่รถ มันบุ่มซื่อเสียงดังสนั่น ในวัดเลยครับตึมเลย แต่ไม่มีใครเป็นไรครับ บัดพ่อลงมาจากรถแล้วครับพ่อยันยิ่งตกใจครับ มันตาบอดมั้งมันเลยแนมบ่เห็นกันบ่ว่าซั่น อันนี้คือความคิดของพ่อยันครับแกคิดในใจบัดเราแลนครับไปไกลๆครับ เราตกใจกว่าเก่าครับ มันบ่แม่นคนครับ เป็นพระใหม่ครับขับรถ เป็นพระครับมาขับรถทั้ง2คันเลย พ่อยันแบบเอามือกุมหัวเลยพระอย่างน้อคือมาขับรถมานี่ จริงๆแล้วครับรถ2คันเนี่ยคือเขาจอดไว้ทั้ง2คันแหละครับแต่ เขาจอดไว้อาจจะเกะกะทางพระทั้ง2รูปครับเป็นพระใหม่อาจจะหัดขับรถหรือขับรถไม่เป็นครับเพิ่นก็เลยแบบประมาณอาสาเอารถคันนี้ไปเก็บให้สินะแต่ที่ไหนได้ครับต่างคนต่างขับมาชนกัน พระขับรถชนกันครับ2คันเลย ทะเบียนรถด้วยครับเด้อที่ว่าพ่อยันครับเราเห็นในความฝันทะเบียนรถครับ คันแรกครับที่ว่าขนข้าวเปลือกครับเต็มคันรถเลยคือ ทะเบียนรถ3760 3760ครับนี่คือทะเบียนรถ ส่วนรถที่ขนพระพุทธรูปครับคือเลข7630 7630ครับนี่คือรถขนพระพุทธรูป เรางงเลยครับ เลขมันคือเดียวกัน3760กับ7630เลขมันเดียวกันทั้ง4ตัวเลยครับ ไม่ว่าเราจะซื้อ376หน้า หรือจะซื้อ760หลัง หรือ763หรือ630ครับมันก็ตัวเดียวกันทั้ง2ทะเบียนรถเลย เราก็เลยงงว่าโอ้ พระขับรถก็ตกใจพอแห้งแล้วแล้วก็มาตกใจทะเบียนรถเลย รถอีหยังคือมาทะเบียนเดียวกันเป๊ะทั้ง2คันเลย นี่คือความฝันของพ่อยันครับ เราฝันยังไงเกี่ยวกับพระเกี่ยวงวดก่อนเราก็ฝันเห็น เจ้าอาวาสครับที่ว่ากวาดได้ใหม่อยู่แต่ว่าเจ้าอาวาสนี่คือแกมรณภาพไปตั้งแต่อายุ80ปีแต่แกเสียไปได้10ปีเนาะตั้งแต่งวดพุ่นครับออก80แล้วก็ออก90นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะ แล้วก็มาออกงวดนี้อีก ออกงวดนี้อีก ที่ว่า90งวดหนึ่งเรื่องงวดนี้ล่ะผมจำบ่ได้ครับ แต่งวดนี้แกมาฝันอีกแล้วครับว่า รถชนกันครับทะเบียนรถเดียวกันทั้ง2คัน มันบังเอิญเองครับบังเอิญมากแต่ถ้าเป็นทะเบียนอื่นเนี่ยบางทีมันสิจำยากอยู่แต่ในความฝันคือมันเป็นทะเบียนนี่แหละจำได้เลย แกลุกขึ้นมาครับแล้วก็มาจดไว้อะมาจดไว้เลย ลองพิจารณาบ้างครับนี่คือความฝันของพ่อยันนานๆครับแกจะเล่าที จริงๆแหละครับแต่ละคนนะ ผมว่านะ คนเฮาครับจังได้กับฝันครับยังได้กับฝัน2 มื้อ 3 มื้อบางเทื่อกับฝันรอบนึง แต่บางเทื่อก็โดนไปครับเหตุผลที่ว่าแกไม่ทักมาเพราะว่าเลขของแกมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับแกก็เลยแบบบอกใครอยากจะเล่านะครับบางเพื่อแบบคนฟังแล้ว1เบื่อ2แบบเลขของเราบ่แม่น3ก็คือ เล่าความฝันไปตัวเลขมันไม่เข้าแล้วก็เฮ็ดให้หลายๆคนแบบเสียเงินจริงครับ แต่จริงๆแล้วครับความฝันกับตัวเลขเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่า มันไม่ตรงกันอยู่แล้วครับถึงเราจะฝันดีฝันยังกระซังครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโชคครับและการเวลาการไปสื่อครับ ถ้าจะถึกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาผมนะครับเนาะมันอาจขึ้นอยู่กับดวงนํ นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขของพ่อยันครับในรอบจะหลายเดือนอยู่ที่ว่าเล่าเพิ่งมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ไม่แน่ครับแกอาจจะมาบอกเลขก่อนปีใหม่ก็ได้ จะซื้อหน้าซื้อหลังซื้อท้ายก็ขอให้ถูกครับเลข3ตัวแต่แกก็บอกว่าตกใจอยู่เด้ตกใจที่ว่าพระมาขับรถแต่ก็ยิ่งตกใจคือทะเบียนมาอันเดียวกันนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเลข2ตัว3ตัวแต่อย่าลืมตัดเล่นครับ เพื่อตัวเลขนี่จะมานะครับเนาะ ดังสนั่นลั่นวัดเลยก็คือรถมันชนกันทะเบียนเดียวกันทั้ง2คัน3760แล้วก็7630นะครับเนาะวันที่16ธันวาคม66ขอให้ทุกคนครับโชคดีกันมันซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ได้จับเงินหมื่นซื้อลอตเตอรี่ใบไหนก็ให้จับเงินแสน ไม่ขาดทุนครับให้ได้กำไร ทุกคนครับผม